เอาละครับ เรามาต่อกันจาก part ที่แล้วนี่ก็เป็น part ที่ 4 แล้ว ผมไปเล่นนอกรอบ ทำพื้นมันนิดหน่อย เดี๋ยว part นี้เราจะไปจับนก กัน นกอินทรี ส่วนไอ้เพทาโรดอนผมตายหาไปแล้ว <laughs> โดนหมูรุมกระทืบ สิ่งที่ต้องใช้กระบอง เดี๋ยวค่อยซ่อม นกมัน ถ้าเป็นไปได้ควรใช้ยาสลบมากกว่านะ ไป เราไปลากกันเลย เอาแรปเตอร์ไปตวง กันพลาด เอ้า มันไม่ตามอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย 7K ตัวลำลอยได้ เฮ้ย มันมาแล้ว กัดมัน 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 นี่แหละ มันไม่กัดปะ ดูช่างมันเถอะ บนล่า ล่านกกัน จะปาส่งเดทไม่ได้เดี๋ยวโหแรปเตอร์เยอะเกิน ไปดูเขตอื่นดีกว่า แรปเตอร์มันเยอะเกิน โอ้ มันจะตามไม่ตามมันนะ บักบักไงไม่รู้วะ เด็กเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไงนั่นไงเหยื่อ กระตุกแล้ววะ เอ้า ตัวอะไรมันไปฆ่าแรป เอาแรปเตอร์ไปฆ่าใครดีไม่ใช่ น้ำจะหมดอีก โอ้ย ไม่ตามใช่ไหม ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย สีสวย มานี่ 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 เฮ้ย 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 หน้าไม้ ไอชิบหายแล้ว เก็บอยู่ในกล่อง เรียบร้อย เฮ้ย จำไม่ได้เหรอ เฮ้ย ปกติมันต้องอยู่ดิ ชีพหายแล้วจับไม่ได้ อะไรวะ ต้องใช้ ลูกดอกเฉย โอ้ยไอ้เหี้ยมันจับยากเกินนะตรงเนี้ย เดี๋ยว อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เดี๋ยวเสาร์อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว เอาไดโนเสาร์ไปทิ้งไว้ไหนวะ โอ้โอ้ตาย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  เออตามมา กลับดีกว่า ไปทำลูกดอกยาสลบกัน มีเนื้อเน่าไหม เออมี25จับเลยจับเลย มันจะหิวบ่อยเกินไปแล้วเว้ย มันไม่ใช่แล้วมันหิวบ่อยเกิน อะไรวะเสือ โอ้ย มันตามทันแล้วนะ มันหิวบ่อยเกินอ่ะ เนื้อเน่าไม่มีเบอร์รี่ดำอีกโอ้ย แย่ว่ะ ขันนู่นขันนี่ สอบไปไหน ไอ้ชิบหายแรปเตอร์ไปไหนอีกอะ อ้าว มันไปไหนอีกวะ What อะไรของมันวะนะ โอ้ แรปเตอร์นี่มันชอบหายจริงๆวะ เก็บเบอร์รี่เบอร์รี่โอ้โหเบอร์รี่ โคตรน้อย เบอร์รี่ใช้เยอะด้วยอ่ะ ต้องการเบอร์รี่เยอะมาก มันจะร่วงหรือเปล่าเถอะ อีกแล้วที่สถานะน้ำอีกแล้ว โอ้ อยู่หน้ากัน อยู่แถวนี้นี่มันอนาถจริงๆ ทำได้ปะ เบอร์รี่ โอ้ได้8ดอก8ดอกไอ้บ้า นี่โคเบอรี่มันน้อยเกินอ่ะ ตายตาย ตายเพราะน้ำนี่แหละ แล้วบนภูเขาไฟ <laughs> บนภูเขาไฟมันหาน้ำไม่ได้เลยเว้ย แล้วอินซีเสือกโดนไอ้นี่ไม่น็อก ครับ เทิร์ด นี่มันสโตนดิ ใช่ไหม นี่มันลูกดอกหน้าไม้นี่ ลูกดอกยาสลบอยู่ไหนอะ มันต้องมีดิ ไง โอ้มันเกะกะเว้ย ไปค้าไปเคียอะไรมาเนี่ย โอ้ ไอเวน แรปเตอร์ไปไหนเอาอาหารไปใส่ซะ ไอเวนเอ้ย อาวุธอาวุธ ต้องเอาธรรมดายิงก่อนนะ เทสดูก่อนว่ากี่ดอก เดี๋ยวไม่ร่วงแล้วชิบหาย โดนวะ เฮ้ยมึงไปไหนเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยยิงไม่โดน จึ๊กหนึ่งจึ๊ก หนึ่งจึ๊ก ยิงสองทีตายห่าเลย <laughs> What the fuck เฮ้ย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  ล่วงวะ เฮ้ยกูจะล่วงแทนมันวะ เฮ้ยก่อระเบิดไอ้ห่า มันไปแล้วหนึ่ง โอ้กระดูกแตก อีกตัว ไอ้เหี้ยติดสถานะ โอ้โอ้อีกตัวมันล่วงไหนวะ เหลือดอกสุดท้าย อีกตัวหนึ่งล่วงไหนวะ ชิบหาย ฮิลลิ่งฮิลลิ่ง น้ำก็ขาดกระดูกก็แตก แดกเร็วๆดิพี่ โอ้ย พันนี้คงจะได้แค่นกแล้วมั้งเนี่ย ไอ้นี่มันชื่ออะไรวะ อาเคนทวิส ถูกป่าวะ ไง ต้องขับตัวแน่เลย ได้เว้ย แดกเร็วๆดิพี่ ใกล้ตายแล้วเนี่ย นกมันไปล่วงไหนวะ หาเรื่องเสี่ยงๆหน่อย ล่วงไหนวะ เสียดายตัวนึงเลยอะโอ้โห มันบินไปทางนู้นอะ โอ้ภาพกระพริบพับพับ แม่งเอ้ย ไอ้ดอกไม้ยัง มึงไม่กินสักทีวะฮะ แดกเข้าไปสิเฮ้ย ไม่แดกสักที ไปเก็บนกในโคเบอรี่เอาไปทำยาสลบ กันมันตื่นก่อน จะวิ่งถึงวันนี้ชิบหาย โอ้ย ไอพวกหมาหมู่ไอเวน เดินไม่ออก โอ้ ไรประโยชน์จริงๆมึงแรปเตอร์ ไอ้เหี้ย โอ้ย กระโดดฆ่าตัวตายเลยดีไหมไม่ มันก็ฆ่าไปนี่ ยาสลบก่อน หนึ่งถัง สองถังปะ กระโดดฆ่าตัวตายแม่ง ฆ่าตัวตายไม่ได้ฆ่าตัวตายไม่ได้ติด มันโดดไม่ได้ ตาย ไม่ตายโอ้ เออ อ๋ออะไรวะเนี่ย มันโคตรลำบากเลยเว้ย ก็จะได้แต่ละอย่างโอ้ อ๋อ หมวกไม่ค่อยโดน damage เท่าไหร่ ยังมีอะไรอีกอะ เอาหมวก <laughs> ชอบเอาหมวกไปใส่ให้ ซาก นี่คอมเบอรี่ไอ้ยาสลบออกมาแล้ว วิ่งมาดูซากกันดิ คอยมีตัวหาอะไรแดกเข้าไปนะ กันมันตื่น เตรียมไว้ก่อน ตื่นขึ้นมาละยุ่งเลย อะไรวะเนี่ย Primity เหรอ ไม่ใช่ Primitry อ่านถูกป่าวะ <laughs> ไม่รู้เว้ย ไอ้มันเทมนานมากเลยตัวเนี้ย นานเกิน มีอะไรให้ล่าไหม อะไรมันบินอยู่ข้างบนวะ เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะได้ รีบๆแตกดีวะ โอ้กูเสียเวลากับมึงเป็น part แน่เลย เออ เรียบร้อย เอ้ยมันขับได้เว้ย ไฟเบอร์กันหนัง มันขับยังไงวะกันนกกูก็ไม่เข้าใจ ไปไม่หมดอ่ะ เดี๋ยว ไม่ได้หมวกต้องแสนนี้ เออ พามันไปไล่อีกทีหน่อยดีกว่า ตัวอะไรตีง่ายปะ ตีแม่งประเภทเดียวกันนะสโตน เอ้ย ที่ขุดเหล็กเว้ย ผ่านมาเก็บเวลหน่อย เดี๋ยวทำอะไรไม่ค่อยได้ ตัวนี้จะเป็นพาหนะเราอีกนาน เออ ไถกองนี้แม่ง stamina นิดนึง เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าคิดว่ามีกรงเล็บแล้วมึงเจ๋งเหรอ ไปวัดไม่ได้วะครึ่งแล้ว เลือดไปครึ่งแล้วอะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เลือดไปครึ่งแล้ว เอา มันหนักอะไรวะ อ้าวจะต่อจะต่อจะต่อ จะต่อก็ไม่คาด เป็นอะไรพาราซอ จำเป็นครับจำเป็นพาราซอเนี้ย อะไรเนี่ยมาไล่กัดกูเฉยเลยเนี่ย เสือนี่มันห้าวจริง ไม่เป็นไรเนี่ย พี่ไพ่ ไล่อินซีดีกว่า ตีกันกลางอากาศ เอ้ยตัวเรามีความสามารถหิวอะ เฮ็ดขี้ ไม่ใช่กำลังยืนดูชิบหาย โดนตัวหาอะไรมันกระโดดใส่ ปี๊ดอะ โอ้โหอย่างเร็ว แต่ยังไม่พอใจวะ มันเวลแล้ววะเวล36แล้ว มีตัวอะไรให้ไล่ไหม ทีเล็กทีเล็กใหญ่ไป ไม่ทางไหนวะ ไม่ทางไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ทางนี้เว้ยทางนู้น ถูกปะ ถูกดิ มันมีคุณเลยวะ เออมันมีคุณเลยวะ อย่างเร็วอะ เฮ้ยเจอเหยื่อ เอาสิ มา เอาไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรวะเนี่ย เมา damage ไอ้หน้าเดี๋ยวมันเล่นกู ไม่ล่วงด้วย ปิว220น่าจะปีดนะ แต่ยังไม่พอใจว่ะ เออ 12ก็ยังน้อยไป มีอะไรล่าไหมตรงนี้มันคือจุด teleport คือถ้าเล่นออนไลน์เล่นกับเพื่อนแล้ว คนลูกเซิร์ฟอะเข้าไปในนี้มันจะ warp ไปหาหัวเซิร์ฟเลย โคตรเหี้ย เอ้ย เทค speed นี้แบบ โคตรเร็ว มันให้อะไรมาวะเนี่ย มีอะไรน่าสนใจมั้งวะฮะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกดผิด โอ้โห ดีไม่ตาย ดีอัพกล่องมาสูง โอ้โห มันกดอะไรวะ skin ไอ้ skill C ไม่ใช่ Q ไม่ ปกติมันจะมี skin ของแต่ละตัวคลิกขวานี่วะ ไปไหนล่ะเฮ้ย ไม่ได้เลย ก็ part นี้เราก็ได้เป้าหมายเป็นที่เรียบร้อย <laughs> จับไปหานี่ครึ่งชั่วโมง โคตรแย่เลย แต่สีมันสวยนะ ได้อยู่ได้อยู่ ตัวหาอะไรจับครึ่งชั่วโมงไอเวน ก็ไหนๆก็ยังมีเวลานิดนึง เอ้า กูจะกดที่เตาเว้ย ครับไอ้ generator ดีกว่า เอาโต๊ะไม่มีอีก โอ้ อะไรวะ stone มีไหม stone ไม่มี stone อีก stone กูต้องการ stone กูต้องการแอดเดก็ใจกูไม่ หนักไปไหม เรียบร้อย น่าจะพอแล้วนะ ครับ ไอ้นี่ปั๊บ แล้ว generator ใช้อะไรบ้างวะ เอ้ย ไม่ใช่ generator ไอ อะไรวะ เดี๋ยว ลืมชื่อละ ตั้งตรงวะเนี่ย ไม่ตรง พิกอัพ อัพไปแล้วดิเฮ้ย อัพไปแล้ว อยู่ไหนวะ จำได้ว่าเคยอัพอยู่นะ Fabricator ใช้อะไรมั่ง ผงไฟ น้ำมัน เหล็กแน่ๆ น้ำมัน อยู่ไกลนก ที่ขุด ได้ที่ขุดฟรี ยังไม่ใช้โพลิเมอร์เปล่า กิตตอน เอ้ย ไอเชีย มันใช้ว่ะ คงต้อง part หน้าหรือเปล่า อ่ะ ไอเหี้ยที่กูจะกดโคกแม่งไปโดยนู่น เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ มีใครตินอยู่ ไอ้เหี้ย อยู่นู่นมั่ง อยู่นี่มั่ง โอ้ สรุปไคตินกูมีเท่าไหร่แน่วะ เฮ้ยตินไปไหนหมดวะ